นุ่งผ้าขาวม้าพื้นเดียวจองกระเบน
คืนเดียวจองกระเบนแล้วไปดำนา
จองกระเบน
แล้วก็อดข้าว18 วัน
อดข้าว18 วัน
ขออนุญาต
เอาลำใหญ่
หลวงปู่โยโสภควาทางสัมมากตุยทุกตุยเตียนตุยแม่กูว่ากูอ้อมต้นตอกตอกต้น คาถาหลวงปู่สวง บังเอิญทิศพันธ์ขอให้เขียนก็เลยขออนุญาตหลวงปู่เด้อ
เลขอุสองค์ใหญ่นะครับใครแวะเข้ามาก็มาไหว้ได้เด้อที่วัดสนสัทธารามนะครับบ้านสน ตำบลสกาดอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ สวยงามมากนะครับยืน องค์ยืนอยู่ครับชี้บอกเลของค์ยืนชี้บอกเลขนะครับ ตอนนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะทุกคน กำลังสร้าง ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวเรามานั่งเล่นที่ ศาลานอกดาว ไหนได้เลขเลยบ่ ได้เลขยัง โอ้ มาหาหลวงปู่ไม่ได้เลข
ได้ดูเลยได้ดูเลยบ่
วัดสนสัทธารามนะครับสาธุสาธุ หักเลยตกมาแล้วหักเลยทุกคนนี่ว่าวนี่ ตกมาได้ยังไง เชือกกับเมือกเชือกใหญ่นะครับแต่ว่ามันร่วงได้ยังไงทุกคนนะครับขาดเลยนะครับนี่ เชือกยังใหญ่เลยนะครับแต่ขาดเลยนะ เชือกหนาขนาดนี้ยังขาด ร่วงมาได้ยังไงเชือกก็ใหญ่นะครับ ก็แปลกมากเลยนะครับ พอร่วงลงมาก็หักเลยนะครับนี่ทุกคน ไม่ในเชื่อไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อนะครับ ขึ้น10ตกหักร่วงลงมาอันหนึ่งนะครับเสาก็ยังอยู่นะครับแต่ว่า เชือกขาดร่วงลงมาดูครับคน นะครับ
เชือกใหญ่มากเดี๋ยวเราไปดูเชือก
เชือกใหญ่จะร่วงได้ไงนะ
อาจารย์ครับนี่ว่าวตกนี่จะตีเป็นตัวไหนเนาะ
อาจารย์มานี่หน่อย
โอ้
อาจ
สวัสดีค่
อา
ารย์
ะ
จารย์สารส
สวัสดีค่ะ
ว่าวที่ตกเมื่อกี้เอง
นี่นะ
สวัสดีครับ
ผมมา
มากี่คน
ใช่ค่ะ มากี่คนเหรอหนึ่ง
มา
กี่คน
สองสามสี่
ห้า
ห้า
ห้าตกหนึ่ง
ตกหนึ่ง
มันหกอะไร
ตกก็หกเหรอหกอะไร
แปลปริศนาไม่ออก
เมื่อกี้
ขึ้นเห็นว่าขึ้นไป10ใช่ไหม
ว่าวก็หกเหรอ
ว่าวขึ้นไป10
ตกมาหนึ่ง
ก็แปลให้เนี่ยมันได้ขึ้น10ตกหนึ่ง
หกก็ตก
โอ้
เต็มเต็ม
ขึ้น 10
เต็ม
อะไรนะเต็ม
ตกหนึ่ง
เต็ม
อะไร
เต็มเลย
ขึ้น
เต็มครับ
มันตกหนึ่งเหลือเท่าไหร่
เหลือ 9
เหลือเก้า
9อะไรครับ
961เหรอ
นั่นถึงว่า
เก้ากับหกตัวเดียวกัน เด้
เก้าอะไร
อไม่แน่นะคะ
หก
ถ้าสมัยตะสวงนี่เสร็จเลยนะนี่
ครับ
บ่
อืม
แต่บังเอิญ
นี่ของ
โอ้
ท่านตายไปนานแล้วมันจะคลังเหมือนเดิมไหมเนี่ย
สมัยหลวงปู่นี่
<laughs> ต้องถามทิศพันธ์
นี่
ตกเนี่ย
แกจะให้ปริศนาอย่างเงี้ยหลวงปู่สวงแกจะให้
เอ๊ะ
เออใช่
ปริศนาอย่างเงี้ยเลย
ว่าวนี้ตี
หลวงปู่
ว่าวในตีเป็นหก
เก้าว่าวคือเก้า
เลขอะไร
ว่าวคือ
อ๋อว่าวก็
ว่าว
9
ว่าว
คือเก้า
คือเก้า
เก้า
อยู่แล้วแต่ตกก็คือหก
ตก
หก
หก
โอ้
961
961
โอ้
961บ่
961
ดูขนลุก
ขนลุก
เอา
วันพรุ่งนี้ผมถวายว่าวเก้าดวง
เลย
อยู่ๆ
เนี่ย
ขนลุก
นี่เตรียมจะถวายนี่
ไปเก้าดวง
ไปขนมาแล้วเนี่ย
โอ้
จะถวายเย็นนี้แหละ
จะถวายอะไรนะเอาใหม่เอา
โอ้จะถอยเย็นนี้
เย็นนี้
ใหม่อะไรนะลุง
ครับเดินไปหาหลวงพ่อหน่อยว่าเอามาอยู่ไหน
ลุงมาถวาย
อะไรที่
คือบอก ศิษยานุศิษย์หลายคนเขาก็ช่วยกันน่ะ
โอ้
ทำว่าวเพราะตาสวงไอ้ชอบเล่นว่าวเนาะ
ครับหลวงปู่สวงชอบเล่นว่าว
โอ้ จ้ะ จะมาถวายว่าวถวายเท่าไหร่คะ
จะมาถวาย
พรุ่งนี้ถวาย9ดวง
พรุ่งนี้9 ดวง
เอาก็เก้าอีก
วันที่ 25ถวายอีกให้มันครบทั้งหมด25ดวง
โอ้
ในตำนานวัดสนสัทธารามรุ่นยกหลวงปู่วันที่
โอ
25เมื่อปี
25
้จ้ะ
66ครบรอบ
ครบรอบ
โอ้ครบรอบปี 66
ครบรอบ
ครบ
เมื่อปี66นี่ยกขึ้น
เมื่อปี 66ยกขึ้นใช่ไหมถูกต้องครับ
หกหก
25 ตุลาคม
25 ตุลาใช่ใช่ใช่ของน้องจำได้อยู่
66 อันนี้มัน 67 เข้า
นี่ อันนี้ 67
จ้ะ
68ก็จะทำว่าวถวาย
68
ทำว่าวถวาย
จ้ะ
เท่าไหร่นะ
25ดวง
25
25 ดวงเตะ
25 ดวง
วันที่25นี้
วันที่25
25ดวง
วันที่25แล้วก็25ดวง
ครับ
อ๋อแล้ว
ปี2025ต้อนรับ
ปี 2
ซินเจียยูอี้
นี่
ตอนรับปี 2025
ครับ
ต้นครับ ใช่ใช่
โอ้โห
รับปี
อาจารย์บอกเลขอีกนิดหนึ่งเลขว่าวตก
หน้า อาจารย์ชื่ออะไร
อาจารย์ซาโรด
ว่าวตก อาจารย์สาโรจน์
อาจารย์สา
ไม่
ไม่
โรจน์
อะไรกัน
ไม่
โดยปกติแล้ว
อ่ะ
ผมว่ามันมีปัญหาตรง10ดวงตก1ดวงนี่แหละ
นี่
เอามีปัญหา
มีปัญหาแน่นอน
แก้ปัญหาให้หน่อยงั้นถ้ามีปัญหา
มันแก้ไม่ตกมันต้องผู้มีบุญญาธิการ
อือฮึ
ต้องแก้ต่อ
อภินิหารที่ปู่ให้ท่านมาแล้วก็เห็นว่าวตกถือว่าปู่ให้แล้ว
โอ้โห ทันทีเห็นนะคะ
มองเห็นนะครับ
จริง
ทันที่เห็น
แล้วนับดวงเลยอย่างนู้นมาดวงที่
ใครเห็นมั่งเมื่อกี้
ใช่ใช่
1 ดวงที่2
เห็น
นี่เป็นคนเห็นแล้วก็
ดวงที่ 3ตก
เหมือนกัน
ปู่ แล้วก็
นี่
ๆไม่
หลวงพ่อ
หลวงพ่อท่านก็
จริงๆ
ใช่
เห็น
แล้วทำไม
หลวงพ่อท่านก็เห็น
ชุดก่อนทำไมไม่ตกอ่ะเวลาพวกผมมาทำไมตกอ่ะ
เออแปลก
อันนี้คือ
เพราะหลวงปู่ส
ไหม
ปาฏิหาริย์นะคะ
วงบอกถ้าทิศพันมาท่านให้เลย
เออ
โอ
โอ
ว่านั่นแหละ
้
้
นี่
โอ้ย
นี่นี่
ต้น
ขนลุกอีกแล้ว
นี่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 
ตำนานรุ่นดำนาเนี่ย
โอ
ครับ
ว่าถ้าพี่พันมาจะ
้
ครับ
เนี่ยถ้า
นี่
ให้โชค
พี่พันมาเดี๋ยวจะให้โชค
ในรุ่นดำนาเนี่ยเขาล่ะ
ครับ
ชอบเลขอะไร
นะคะนี่
เนี่ยรุ่นนั้นมา
พี่คิดว่าเลขอะไร
พี่พันคิดว่าเลขอะไรคะ
นั่น
ตก6ก็916เลขนี้แหละไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย
916ไม่ต้องคิดเยอะ
ใช่ไหม
916
หรือ
ใช่ไหม
ไม่ต้องคิด
ว่า6
ตา
เยอะนะคะ
ผมไม่แน่ใจ
19 ตก1
แต่ถ้าหลวงปู่ให้กลับลำก็619เลย
โอ
619 เลย
้
619เลย
แต่มันออกแล้วออกอีกได้นะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ออกบ่อยแต่
มันออกบ่อยนะคะ
ยิ่งมาคือถ้ายิ่งมาแล้วยิ่งหน้าออก
โอ้
ครับ
แต่ตกวันนี้มีความหมาย
ตกนั่นท่านผู้ชมครับในต้น
ถามว่าตกวันที่เท่าไหร่
เอาวันนี้วันที่เท่าไหร่
ถ้านับวันที่
วันที่ 15
วันนี้วันที่ 15
15
ครับผม
พรุ่ง
ตกวันที่
ตก
ใช่
ตกวันที่
ที่15
15
15
15
ทำไมไม่ตกวันที่16ล่ะ
พรุ่งนี้ก็วันครู
เออนั่นสิ
พรุ่งนี้วันครู
พรุ่งนี้วันครู
เออ
เขาให้
มา
มี
เราก่อน
ตกวันที่
หน้าอีก
ไง
15และวันนี้มีความหมายเพราะเรานิมนต์ว่าวมา9ดวงจะถวายด้วย
เอา 9
อู้
หนึ่ง
9
กับ
นี่กำลังอัญเชิญมาเมื่อเช้าไปขนมาแล้วครับ
วันที่ 15 9
โอ
วันที่ 15 5159หรือเปล่า
้
159
นี่แหละถึงเวลา
จะถวายวันนี้
ก็จะเริ่มประกอบพิธีพรุ่งนี้ก็ทำขันธ์ห้าขันธ์แปด
1 ตกไง
ครับ
ครับ
บูชาครูบาอาจารย์หลวงปู่สวง
ครับ ครับ
มีก่อนที่จะตก หลวงพ่อ ท่านพูดบอกว่าว่าวขึ้นแล้วจะเอาลงไม่กล้าเอาลงต่ออาจารย์สารเอาลงอยู่ๆก็ตกลงมาเลยปุ๊บ
อืม
ใช่
นี่คือพูดจบ
เออนี่คือแปลกมาก
เมื่อกี้ หลวงพ่อบอ
แกคุยอยู่นะ
เออ
กว่าเดี๋ยวรอให้อาจารย์สาโรจน์
ไหนว่าว
และตก
มาเอาลง
เอาลง
เองเลย
ตกเองเลยนะคะ
อืม
ตกปลิวลงมาเลย
มหัศจรรย์มาก
เห็น
ตรงนี้เลย
แล้วดูนะคะ
มองเห็นเลยนะครับ
อืม
แต่ละดวงนะคะ ก็ค่ะ
ดูแหละเนาะมาถึงจุดนี้แล้ว
ไม่นานหรอก
มันเชือกขาดหรืออาจารย์มาดูหน่อยสิเชือกขาดหรือไงที่มันตก
นี้ ไม่ใช่ง่าย
ใช่
อ๋อ
มันต้องมีเหตุ
อืม
ใช่
นั่น
เพราะเชือกใหญ่มาก
มีเหตุ เชือก
ครับ
เอ๊ะแต่
ใหญ่มาก
ก็เชือกควายสมัยตาสวงก็เล่นเชือกนี้แหละ
พวกเรามาคบ
มันต้องมีเหตุใช่ไหมคะ
เรา มาคบคน
ก็มีสิ
แล้วทำไมหลุนปริศนาให้เลขนี่แหละ
ถ้าออกจากซ้าย คือดวงที่สามถ้าออกจากขวาดวงที่สอง เอาแค่นี้คือ เลขสองกับเลขสามมีแต่สองอะไรสามอะไรไม่รู้เพราะมันตกตรงนี้แหละ
อันนี้ตกตรงกลางครับเสา
ดวงที่สองอีก
อันนี้ตกตรงกลาง
กลางครับ เสากลางครับ
ตรงต่อเรา
ไปนี่ต้นนี้ต้นที่สอง
ใช่ค่ะ
เอ้ยไม่ใช่
ต้นที่สองต้น
ที่สอง
ที่สองอ๋อนับ
ที่สอง
ถ้านับจากนู้นมาต้นที่สามนับจากนี้มาต้นที่สอง
สามสามสองอ่ะ
จากนู่นมาหนึ่งสอง
ต้นที่สองตก
เป็นต้นที่สอง
สองอะไร
พอนับอีกจากขวามือมาหนึ่งสองสาม
หลวงปู่สวงชอบให้เลขแบบนี้ใช่ไหมเป็นปริศนา
โอ้
อันนี้ของแท้เลยถ้าแปลได้นี่ง่ายๆเลย
อัน
อ่ะแปลมา
ผมแปลไม่ออก
ในฐานะลูกศิษย์หลวงปู่สวง
หลวงศิษย์หลวงปู่สวงครับ
แปลไม่ออก
แปลไม่ออก
ครับต้องรอผู้ใจบุญมีบุญ
โอ้
คุณมีบุญเขามองแค่นี้เขารู้เลย
อืม
ผมทั้งล้างขี้ล้างเยี่ยวตามมาอีกไม่รู้กี่ปีถวายงานมาเรื่อยจนยังแปลไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
ยอมแล้ว
อืม
แต่ตอนแรก ก็แปลตามเบ้าเนาะ
นี่มาทำว่าถวายที่นี่อีกขอบุญบารมีหลวงปู่บังเอิญงวดที่แล้วถวายที่
ว่า อืม
ไอ้ต้นมะขาม15ดวงเลยถูกนิดนึง
อืม
อ๋อหนูเห็น
โอ้
ตก
เหมือนกันหนูเห็น
ออกมา51เลยเต็มๆ
ไอ้ที่ ไอ้ที่อะไรนะต้นมะขาม
งั้นงวดนี้จะลงทุนเลขอะไรถามเลยดีกว่า
งวดนี้ผมไม่กล้าเพราะว่าตั้งใจจะถวายให้ครบ25ดวงในวันที่25นี้
ก็25 อยู่ดี
อืม
ยังไม่กล้าฟันธงถ้าถวายครบฟันธงเลย
แต่วันนี้ฟันธงตรงนี้ก่อน
นี่ท่านให้ท่านมาแล้ว
ใช่จริงแหละ
ใช่ค่ะ
หลวงปู่สวงต้องให้พวกเรา
ดวงที่สองถ้าไม่มีสองนับจากนู้นมากับดวงที่สามสามอะไรมันตกเนี่ย
ใช่ 3626 3626
หลวงปู่สวงให้เลขแบบนี้ใช่ไหมพี่
อยู่แค่นี้แหละ
เขาจะให้เป็นปริศนาน่ะ
หลวงตาสวงให้นับ
ถ้า
ให้นับ
ให้นับ
นับต้นที่เท่าไหร่
คนที่มีบุญญาธิการ
หนึ่งสอง
ครับ
สอง
หนึ่ง
กับหลวงปู่ก็
นับจากนู้นต้นที่เท่าไหร่
จะมีโชคนะคะ
อ่า
แต่มันตก
นับจากซ้ายนับจากขวามาเป็นต้นที่สอง
เนี่ยตกต้นนี้ต้น
นี่แหละตก
นับจากซ้ายมาเป็นต้นที่สามนะคะ
นี่ทำไมตก
อืม
เอาง่ายๆ 2 3ไปเลยจบ
อืม สองสามแล้วก็ตกก็เป็นหก
คือแน่ๆคือถ้าเราไม่โลภถ้าสมัยเสียอ้าสมัยแกอยู่กรุงเทพมหาหลวงตาสวงทุ่งนาบานจบกอ้วมหาตาสวงกูอ้วไม่เอาหลายตัวอ้วเอาตัวเดียว
อืม
มาถึงตาสวงโยนปุ๊บให้เสียอ้ากลับเลย
เออ
วิ่งทีละล้าน2 ล้านสมัยก่อน
อือหือ
ใช่ครับอืม
ถูกเสร็จขนฟืนมาจากกรุงเทพมาให้หลวงปู่สวงที่ทุ่งนาบัญจบกสมัยก่อนหัวเราะกัน
โอ้ จริงๆนะ เพราะว่าเรามาปุ๊บเป้าก็ตกที่ดวก
อันให้แล้ว
งั้นเราไม่ต้องไปตีเยอะ
ใช่
ไม่ต้อง
ไม่
ตีว่าวเลยก็ได้เนี่ย
อันนี้
ตีว่าว
10 ลบ 1 เหลือ 9 10 ลบ
นับเลยนับ
1เหลือ9
ไม่เอาแต่แถว
ตก
เป็นปาฏิหาริย์มากนะ
หน้าเลย
นี่
คะ
เอาแถวหน้า
เอาเสาหรือเอา
เอาแถวหน้า
เอาแถวหน้านี่เลยครับ
เอาแถวหน้าเลยง่าย
เอาแถวหน้า
ให้นับเสาใช่ไหม
เดี๋ยวจะให้ดูเสานะคะ
ๆนับเสา
สองอ่ะ
จากทางนู้นมา
สอง
จากต้นทางนู้นมาหนึ่งสองนี่นะคะสอง พอมาทางซ้ายมานะทางซ้ายนะคะต้นที่หนึ่ง
ถ้าเป็นลุงลุงจะตีอะไรเอาง่าย
ที่สอง
ไม่นับเหตุการณ์จากวันที่ 10ที่ไปนิมนต์ดวงวิญญาณหลวงปู่ออกจากโรงพยาบาลข้างบนท่านสวดไม่ออก
ที่สาม
อ๋อ
โอ้
นี่ วันนั้นที่นิมนต์ดวงวิญญาณมาอีกอย่างหนึ่งไปเข้าฝันคนเย็บว่าวก็บอกให้เย็บให้ครบ 25 ดวงแค่นั้น
ครับ จะมาเต้า โอ้โห
นี่เรื่อง
นี่เรื่องของเรื่องว่าว 25
ของเรื่อง
เรื่องของเรื่อง
บอกเลยบอกเย็บให้ครบ
อืม
25ก็เลยต้องทำต่อ
อืม จ้าโอ้
เออ
ถวายวันที่25วันพรุ่งนี้วันครูเลยถวายก่อน9ดวง
จ้า
เพราะเลขครูเราคือเลข6กับเลข9เลขเดียวกัน
เด็กเอาเลย
เอาเป็นว่า25ก่อนละแบ่งกันถ่ายให้
ถวายหลวงปู่ไปอ่ะ
ว่านกันถ่าย
ไม่เป็นไร
พาก็แมวมาเนาะ
ว่านกัน
ให้ยกว่าวเนี่ยได้ทุกคนเลย
โอ้ย
อ่ะยกว่าวกันเลยอ่ะ
เรามีบุญแท้
โอ้เรามีบุญได้มายกว่าว
เฮง
ได้
ด้วย
เฮงเฮงดวงนี้ดวงนี้เฮง
มายกว่า วันนี้ก็ได้ไปหาหลวงปู่
ดวงเฮงสีแดงเลยตัวหนังสือสีแดง
นี่แหละซินเจียอยู่อีนี่
โอ้จะมีตัวเลขนะครับ
เทศกาลวันครู
มันอยู่ไหนอะเวลาหา
เทศกาลวันครู
ครับ
เออเอาสีแดงบอก
สีแดง
ไม่สีแดงมันจะมองไม่เห็นนะเพราะว่าแดง
สีสีนั่น
แดงกับแดงมองไม่เห็น เอาทางใหญ่เขียน
อ่ะ ทางใหญ่เลยอาจารย์สารโรจน์จัดเลยครับเต็มเลขเมื่อกี้เลขปริศนาเลย
ครับ เลขนี้แหละ
ผ้า
อ่ะ
เต็มรวยขาดเต็มกระเป๋า
ขาวผ้าขาวหนังสือ
ผ้าขาวคือผ้านุ่งสุดท้ายหลวงตาสวงวันตาย
อะไรอะ
นุ่งจองกระเบนด้วยผ้าขาว
อะไรนะ โอ้
ผ้าขาวนี้บ่จ้ะ
ไม่ในตำนาน
ในตำนาน
อ๋อในตำนาน
ดู
ท่านจะนุ่งผ้าขาวม้าพื้นเดียวจองกระเบน
คืนเดียวจองกระเบนแล้วไปดำนา
จองกระเบน
แล้วก็อดข้าว18 วัน
อดข้าว18 วัน
ขออนุญาต
เอาด้านใหญ่
หลวงปู่โยโสภควาทางสัมมากตุยทุกตุยเตียนตุยแม่กู้กู้อ้อมโตตอกตอกโต
อืม
คาถาหลวงปู่สวง บังเอิญทิศพันธ์ขอให้เขียนก็เลยขออนุญาตหลวงปู่เด้อ
เลข
อืม
ต้องขออนุญาตทุกอย่างใช่ไหมพ่อ
เจีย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 
อืมเจีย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 
นี่เจีย เจีย เจีย นี่ ใบดอก
ใบดอก
หืม
นี่แหละใบดอก งวดที่แล้วออก09
แล้วงวดนี้ล่ะ
เขียนที่กระท่อมต้นมะขาม
แล้วงวดนี้ล่ะอ่ะงวดนี้อ่ะ
งวดนี้ก็เจียเจียตัวเนี้ยตัวไหนนี่ อันนี้เจีย
เอาปริศนาว่าโต๊ะให้ชัดๆหน่อย
ไอตัวนี้เหมือนกอไก่
เอา
19
9อยู่แล้วอันนี้11นี่
1119
หนึ่งหนึ่ง
191บ่
อ่ะ
ถ้า191หัวเราะเคย
เอาฝั่งนู้นด้วยชัดๆเลยตัวเดียว
ตัวเดียว
โดๆเลย วงกลมให้เลยอ่ะ
ตัวนี้
FC จะได้ไม่งง
สาธุ ตัวนี้น่ากลัวเลขนี้
โอ้น่ากลัว
น่ากลัวไหม
ท่านจะโดนบันดาลให้เขียนใช่ไหมพ่อ
แตก
ก็โดน นี่ทางนู้นแหละก็สั่ง
สั่งได้เลย
เอาเลขเดิมเนาะ
เอาเลขที่จะออกวันที่17เลยเนาะจะเลขเดิมนี่แหละ
7นี่นะครับ
เลขเดิมนี่แหละ
นี่
โอ้ตัวไหนเนาะนี่
เขียนเหมือนหลวงปู่สวงแทน
ก็ท่านฝึกเขียนงี้
แล้วใครจะหาออก
6
ผู้มีบุญเท่า
96
อันนี้เลข9อันนี้เลข 6
962
6 9 6
อันนี้เลข 2เหรอ
รู้ละ 69/1 บ้านเลขที่หญิง
210
โอ้
69/1
เต็มเต็มเลขที่บ้านหญิง
691
69/1
619
61
นั่น
691
อ่ะจาน
19
พ่อเลขที่บ้าน
619
นี่เต็มเต็ม
เต็มเต็มสาธุ
619ด้วยทุกคน 619นะ
สาธุสาธุ
619 นะคะ
เลขที่บ้านนี่
619
6
69ทั้งหมดเลขที่เท่าไหร่
คนเชิญ
16
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ
มา
วันนี้มี
สาธุ
เลยครับมาเลยครับ
บุญได้ถวายว่าวหลวงปู่สวง
สาธุสาธุสาธุ
มาเลยครับมาเลยครับ
สา
เรามีโอกาสได้มาถวาย
ธุสาธุ
เสียบ
ว่าว
ต้นไหนนนทำ
นิมนต์พระอาจารย์ครับ
เรียนตรงค่ะ
สาธุสาธุร่วมกัน
ไม่
อาจารย์มาจับบ่
พระอาจารย์ก่อน
หลวงปู่เรียกเรามาถวายว่าวท่าน
พวกเรายังไม่ได้ทานนะ
โอ้เพียงเดียว
ช้าๆหน่อยนะครับ
เพียงนี้อ่ะ
สาธุสาธุสาธุสา
สาธุสาธุสา
ธุ
อาจารย์หันตัวเลขมาหน่อยสิ ตัวเลขมาฟังนู่นบ่
หันมาเลย ระวังโยยชริวเลยนั่นแหละไกลแล้วหันมา
หั นตัวเลขมาหน่อยสิอาจารย์
หันมาลอง
จะบาเช่งอย่างหันโมเนี่ย
อี
หันอาจารย์
หันมาตีนะวิลนะ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ
เวียนโม
เตวิลมาเลย
ท่านผู้ชมหลวงปู่สวงเรียกพวกเรามา
เราเลยเราเฮ้ยไกลแล้ว
นี่
แล้วเลขที่บ้านแอด
นี่ครับทุกคน
นี่แหละ
นี่
มินด้วย 69/1
นะครับท่านผู้ชมครับดูครับ
บาเช่งเลยครับ
หลวงปู่เรียกเรามานะคะ
ท่านผู้ชมเอ้ยอย่าไปซื้อ 16 เด้อกลัวมันจะออก 19
ไม่ใช่ความบังเอิญนะคะ เป็นความ
อย่าไปซื้อ19เด้อกระออก16นะครับคุณผู้ชม
โอ้เลขที่บ้านแอดมินเลย
เป็นอภินิหารของหลวงปู่
เป็นแนวทางทุกคนนะครับ
69/1
เป็น
ที่
แคปหน้าจอ
แนวทางเป็นแนวทาง
แคป
นี่แหละตาสวงเขียนเสร็จอ่านว่าเจี๊ยเจี๊ย
ครับ ลูกสวงเขียน
เจียเจีย
เจีย
สวง
นี่แหละไอ้ทาง
เจีย
แปลว่า
นู้นน่ะไอ้สรีสองขีดน่ะ
อ๋อ ไอ้ตรงนี้ใช่ไหมหลวงปู่จะอ่านว่า
นี่แหละเขียนเสร็จอ่านแล้ว
ดีดี
เจียเจียดีดี
อ่านว่าอะไรหลวงปู่เจี๊ยเจี๊ย
เจียเจียดีดี
เจียเจียแปลว่าอะไรดีดี
เจียดีดีดี
ดีดี
ดีดีนี่แหละ
โอ้ดีดี
ดีดี
นี่แหละ
เจียเจีย
อ๋อหลวง
ดีดี
นี่ค่ะ
ปู่สวงก็จะบอกเจียเจียแปลว่าดีดี
เจี๊ยเจี๊ย เจี๊ยเจี๊ย ครับแปลว่าดีดี
ท่านผู้ชมนะคะ
หลวงปู่สวงก็จะได้ผ่าน
วันนี้ได้โอกาส
สรุปแล้ววันนี้ยกแค่สองดวง
นี้นะคะว่า
พรุ่งนี้อีก
คำนี้นะ
เพราะว่าคณะเขามาแล้วก็เลยมาให้เสียเนาะ
นะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมจะเห็น
เจียเจียคือ
ครับสาธุ
เห็นว่าเขาตกแล้วก็ให้
ดีดีนะคะเจียเจียคือ
เห็นว่า
ยกคืน
ดีดีเนาะ
เขียนตัว
นี่แหละครับพระสงฆ์ในตำนานที่นิมนต์ดวงวิญญาณหลวงปู่ออกจากโรงพยาบาลบัวเชษ
96
พระอาจารย์ยอดครับ
สาธุสาธุ
นี่พระที่ทันหลวงปู่สวง
ที่ 31
เจอแล้วเจอแล้ว
ปี 31
อาจารย์เนาะ
31
เมื่อกี้เซียมซีได้ 13
เต้ถามให้มันถูกหน่อยครับท่านเกิดวันที่19
อ๋อเหรอคะ
ครับ
ขอนิดนึงค่ะ
เกิดวันที่19
โอ้
โอ้ย
19อีก
ท่านเกิดวันที่ 19นะคะ
จบเหมาะ
ทำไมทุกอย่าง
19อันนี้
นี่แหละพระรูปนี้แหละ
ลงท้ายด้วย 19
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นแนวทางเท่านั้นนะ
ที่นิมนต์ดวงวิญญาณ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เป็นแนวทางนะพระอาจารย์ก็เป็น
พอวันนี้เรามาถวายว่าวนะคะพระอาจารย์ท่านก็มาให้พวกเราถวายว่าว
มาขึ้นว่าวแล้วก็วันที่19 ด้วยนะครับ
สวงให้แล้ว
ค่ะพระเยอะไม่ได้
เลขในว่าวก็มีเลข 19 กับ 16
มาให้ตอนนี้เอ้ยมาให้ตอน
9
เหลือ
อยาก19
นะครับเป็นแนวทางใน FC นะครับก็
19 เหมือนกัน ครับ
ครับเป็นแนวทางนะครับอาจารย์ยอดนะครับ
คนเทียบว่าเกิดพ.ศ. 19พระสงฆ์ที่
กินนะครับ
คณะนะคะ ผู้มีบุญนะคะ
ยกคืนก็เป็นตัวเลขด้วยยกคืนก็
พวกเรา
เป็นตัวเลขด้วย
นะคะ
มีตัวเลขพร้อมนะครับอ่ะ ตีปริศนาไว้แล้วก็เป็นตัวเลขใน91
แล้ว
691
ลุงท่านเขียนให้ท่านผู้ชมไปดูเอาเอง
961นะครับตามประมาณนี้นะครับทุกคนนะครับ
ตรงกับเลขที่บ้านอีก
ที่กระท่อมต้นมะขามมี15ลูกหลวงปู่จะหักมาทีละลูก1
69 ทับ
2 3 4 5พอ15มันหมดหลวงปู่นับต่อเลย16กล้วยพูดภาษาไทยชัดเจนครับว่ากล้วย นี่จนผมกลัวว่าวันที่16วันครูนี้มันจะออกกล้วย
กล้วยคืออะไร
กล้วยก็คือเลข9กล้วย1หวี91เลยนะ
โอ้
15ออกแล้วยังกล้วยคำเดียว
กล้วยคำเดียว
คือ 16
พูดคำเดียว เป็นภาษาไทยเลยกล้วยดังๆสมัยนั้น ตอนนั้นนับที่กระท่อมตะมีกระท่อมบ้านรุ่น เนี่ยกระท่อมนั่นแหละ หลวงปู่คนมาถวายของเยอะหยิบกล้วยมาเลย นับหนึ่งไปเรื่อยจน15หมดไม่รู้ทำไงพูดต่อเลยเปล่าๆ16กล้วย
16กล้วย
ลุงขอคาถาหลวงปู่สวงเมื่อกี้ใหม่อีกสักรอบ
โยโซภควาทางสัมมากตุยทุกตุยตีตุยมากัวกู้
อีกที
แต่คาถาที่ลงตะกรุดลงยัน อะไรท่านจะใช้คำว่าอ้อมต้นตอกตอกต้น
ตอกตอกตอก
ครับนี่คาถานี้
คาถาหลวงปู่สวงท่านผู้ชม
ยามค่ำคืนเวลาให้ทำตะกรุดทำอะไรกับพระมิตรแต่ก่อนจะให้คาถานี้เลยอ้อมต้นตอกตอกต้น
ออมต้นตอกตอกต้น
ผมก็แปลไม่ออกมันคืออะไร